กลับมาแล้วโว้ยไอเด็กบ้าเอ้ย โอ้กลับมาแล้วเหรอ ใช่แล้วจะเจอสิ่งที่เธอขอด้วยแหละ อ่าให้นัดไป ว้าวด้วยสิ่งนี้มากมายแล้วผมจะสามารถสร้างเอ่ออะไรเหมือนตุ๊กตาแล้วก็อย่างเอ่ออะไรก็ช่างเถอะขอบคุณมากครับเซล่า โอ้ฉันยังไม่พร้อมเลยแต่ว่าให้ฉันให้สิ่งนี้นะ ได้เลยจะได้ speed สิ ผมพยายามให้ดีที่สุดเพื่อที่ทำมันเลยแล้วกันนะผม โอเค เจ๊ได้เจล speed สี่ เจลขนาดไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจลขนาดนี้เลยชิบหายแล้วคุณใส่ไข่ ชิบหายแล้วแล้วของเรามีมันมีอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าค่อยปรับใหม่แล้ว เอาเป็นว่าค่อยปรับอีกทีแล้วกัน จากไอ้ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนี่คือเอ่อ <laughs> อูเรียวตายผมก็เลยแบบต้องไปเล่นด่านบอสใหม่ โอเคเดี๋ยวกูขอซื้อไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เอ่อตังเรามีโอ้ยมีเยอะมากกูซื้อไปเลย อาจิกามิกูก็ซื้อ อ่าอะไรก็ว่าไปซื้อให้หมดเนี่ย โอเคเป้าหมายของเราก็คือไปทางด้านซ้ายนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรไกลเลยนะผม โอเคมาวันนี้เราจะเข้าเมืองกันนะผมโอเคก็ไม่รู้จะเดินถึงหรือเปล่า โอเคตามเส้นทางเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอเคติด ติดภูเขา เอ่อแล้วทางไหนข้างล่างโอเค มองอย่างเงี้ย โอ้โห โอเคเราได้ท่าใหม่อะไรมาบ้างเนี่ย โอเค Train Directly Random Attack Based on Half โอเคอะไรก็ไม่รู้ ตีไปครับผม อืมโอ้โหตีทีเดียว โอ้ยอย่ากัดดิ แหมใจร้ายมาก โอเค ระเบิดตั้งแต่รอบแรกเลยแล้วกันมาเพิ่ม attack โอ้ยเจ็บ เอ่อหามุมดีเอามุมนี้แหละ จงเผาอือ จงเผา damage ละโลละเลละนาดหมดอือ มาดิฉันก็ขอด้วยแล้วกันจงเผา นี่ไม่ได้เล่นมาเดือนหนึ่งได้แล้วนี่ก็จำเสียงตัวละครไม่ได้เลยว่าใครพากย์เสียงแบบไหนบ้างตีตีหินตีหิน อะไรคอมฟิวไหนนี่ เอ่อ <laughs> ดอกไม้อะไรสักอย่างพลาด เอามันทำมาคืออะไรมัน โอเคนี่อะไร L speed อ๋อโอเคคือเพิ่ม speed ให้ทั้งทีมโอเคไม่เป็นไรช่างมัน จงเผาเล็กๆน้อยๆ โอเค ขินช่างมาแล้วกันนะอย่ามันเสียเวลา เจอมอนอีกแล้ว มืออีกแล้วเลย โอเค เอ่อ triple ดีกว่า triple slide จ้าจ้าจ้า โอ๊ย กัด โอ้โห กัดแรง โอ๊ย กัดแมวแล้ว น้อยแน่สวิตอะไรนะ มิดอีก มองทางไหนยะ ตบไป หวังว่าจะกลัวนะ อืมเขาให้ นี่ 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 ยังไม่ตายอีก โอ้โห อืดนั้นเนี่ยมึง เจ็บ นี่ไง เรียบร้อย โอเค เรามาถูกทางแล้ว แต่เพียงแค่ว่ากูต้องเดินอ้อม <laughs> ต้องเดิน มีอย่างนี้ด้วย คือกูต้องเดินอ้อมอันเนี้ย <laughs> โอ้โห เจริญ easy Triple slide ชอบชอบชอบ ขโมยแป๊บเจ้า จงเผา นี่ไง เผาเกรียมเลยไหมล่ะ แล้วนี่ skill อะไร นี่คือจุดเจ็บนะจ๊ะ อื้อหือ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เสือเหรอ ไม่รู้ triple slide ไปก่อนเลย แย่ แย่ โอ้โห เดี๋ยว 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 อูเรียจะตายแล้ว เดี๋ยว ต้องมองเลือดดีๆ โอเค เดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว attack up ก่อนเลย จะไป อ๋อ จงเผา อ่า เผาเกรียม เบรกด้วย โอเค จัดไป เอา เอาอีก เอาอีก เสริมให้หมดเลย โอเคนะผม ถ้าได้ยิน ถ้าได้ยินเสียงอะไรนี่ต้องขออภัยนะผม เนื่องจากว่ามันเหมือนจะมีคนก่อสร้างอะไรมาก็ไม่รู้นะผม โอเค ถึงยังเนี่ย ถึงแล้ว ว้าว นี่คือเมืองเหรอเนี่ย มาถึงแล้ว แวดล้อมนี่แตกต่างจากที่เราเคยชินกับสถานีกำพร้าเลยนะเนี่ย โอเคแล้วก็ <laughs> คือ เสียง เสียงคนก่อสร้างแม่งทำ เอ่อ หมดอารมณ์ไปนิดนึงนะเนี่ย <coughs> อืม ฉันสามารถสัมผัสพลังงานได้จากตรงนี้มากมายเลยเนี่ยเมียว ไอ้สิ่งก่อสร้างใหญ่ๆนั่นตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ โอ้ นั่นเหรอ นั่นต้องเป็นปราสาทแน่นอนเลย ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะที่ฉันได้เห็นเป็นๆเลยนะเนี่ย ปราสาทเหรอ หมายถึงที่เหมือนในนิยายนะนะ เออใช่ ก็ในทุกๆพระราชวังก็จะมีราชาแล้วก็นะปราสาทมันก็ เป็นสิ่งที่เออมันไปด้วยกันได้อะแต่ทำไมเธอถึงถามล่ะ หรือว่าเธอไม่มีอย่างนี้จากที่เธอมาน่ะ ไม่สิ ไม่ถูกนะ เธอก็น่าจะมีอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ ฉันมีสิ่งนี้เมื่อปีครึ่งปีที่แล้วจากใครบางคนในหมู่บ้านที่ฉันหยุดพักอ่ะ แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้มาท่องเที่ยวที่ฉันรู้ว่าได้รู้จักพื้นที่มากมายและขนาดนี้น่ะ หลังจากที่ออกจากหมู่บ้านของฉันเพื่อตามหาซาร์หนึ่งปีที่แล้ว ฉันหยุดไปหลายๆหมู่บ้านมาก แต่ว่าไม่มีใครเคยบอกฉันเรื่องเกี่ยวกับปราสาทเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นความรู้ทั่วไปนะ ถึงแม้ก็เถอะไม่คิดเลยว่าน่าจะจะมีหมู่บ้านอยู่ในโลกนี้ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องของปราสาทด้วย ว้าว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอมาจากที่ที่ที่แบบว่าห่างจากนอก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะชิบหายแล้ว สั้นๆนะ เธอถามว่าเธอเป็นแบบว่าคนมือ <laughs> ฮะ Country Pumpkin คืออะไรวะเมียว ไม่มีอะไรผิดสักหน่อยกับเมืองนี่คะ นี่ อย่างก็ตามเถอะ ถ้าเกิดเธอไม่รู้มาก่อนก็ตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วแหละ แล้วจะว่าไงดีถ้าเกิดเราไปที่ปราสาทแล้วก็รีบเอ่อจัดการเรื่องสสารมันเสร็จสักที เห็นด้วยเห็นด้วยรีบไปคุยกับเจ้าหญิงเออไปคุยกับนายหญิงกันเถอะเอว แล้วเธอล่ะอูเรียว ฉันบอกว่าเธอน่าจะไปที่กิลนะ อาจจะหางานได้นะ แต่ฉันอยากจะไปกับคุณซาร์ <laughs> ก็นะ ฉันก็คิดไว้อยู่แล้วแหละ เอาละทุกคนไปที่ปราสาทกันเถอะ เย้ อืมมีอะไร เฮ้อ โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้ ฉันเห็นแล้วว่านายมีแมวป่าเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมล่ะ ดีจังเลยที่มีคนที่มี เอ่อ เขาเรียกไง ความน่าสนใจเหมือนกันน่ะ ไหนนี้ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันให้สิ่งนี้นะ ในเมื่อฉันไม่ต้องการมาแล้ว อะไร ซาดีน นานี่ หวังว่าจะดูแลสัตว์ของนายเป็นอย่างดีนะ อ๋อ หมานั่นมันอะไร เออ กูก็งงกัน ใครจะไปรู้ล่ะ ในเมื่อของขวัญนั่นมันเกี่ยวข้องกับฉันนะก็เอามา เอามา หิวมาหิวแล้ว มันแทบจะไม่ใกล้เคียงเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่อาจจะเป็นพิษก็ได้ อะไรเล่าหัวสับปะรดเร็วเร็ว ทำจากความหมอปลาที่มันแบบติดพิษอะไรประมาณนี้นะโอ้ยโทษเร็วเร็วเอามา
ขอโทษนะ แต่ว่าฉันจะขอเก็บมันไว้สักพักแล้วกัน
จะพูดจากการไปได้นะ แล้วจะไปแต่ละพาที่เสียกูมันไม่เหมือนเดิมตลอดเลยว่ะเมียว
โอ้ยอยากจะรู้เออช่างมันเถอะ ในระหว่างการเดินทางปาร์ตี้จะมา will come across item Sark can present to other member but select them from event aleatory he will Oh if he give him something they like it will right however in the opposite case it will fail therefore it will be wise to think first before โอเค
ถ้าเกิดมันไม่ใช่เพราะว่าอีร่างแมวคำสาปนี่ก็ฉันคงไม่หิวร้องขอชีวิตกับอีปลาซาดีนหรอกนะ
มันอยู่ไหนวะซาดีนนี่ไง เราให้ ฟิลิป ต้อนรับสู่ Battle Arena สถานที่ที่เลือดจะอาบไปด้วยเลือดในนามของ <laughs> ในนามแห่งความยุติธรรม แย่หน่อยนะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมอยู่ อ๋อโอเค อันนี้ผมจำได้ว่าอันนี้จะเป็นต่อสู้ Arena ซึ่งเราสามารถมาเก็บเวลเก็บอะไรตรงนี้ได้นะผมก็ถือว่าเป็น สถานที่ฝึกซ้อมหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด <laughs> หรือผมไปจำผิดไปเกมอื่นอะไรเนี่ย หยุดตรงนั้น แกมีธุระอะไรกับที่นี่ เรามาคุยกับนายหญิงนะแล้วก็ราชินี เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรนะซักพวกเราไม่ควรจะพูดแบบตรงๆสิ ก็แล้วใจฉันพูดอะไรแล้ว งั้นเหรอ โอ้ถ้างั้น โอ้นายหญิงสินะ อืม น่าน่าจะยุ่งแน่นอนเลย แล้วก็นะ มีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า ใช่ จริงๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้สักแป๊บ ไหนนี่ หรือว่านั่นจะเป็น ไร้สาระน่ะ เธออาจจะดูคล้ายๆแต่ว่าเธอเป็นผู้หญิงนะ อาจจะเป็นปลอมตัวมาก็ได้ ฉันไม่จินตนาการแต่ว่าเออลองให้เขา หืมหนานี้เหมือนพวกแกรู้อะไร ไอเดียเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย พวกนายฟังอยู่ป่ะเนี่ย โอ้ พวกเราขอโทษกัน แต่ว่าก่อนที่จะเจอนายหญิงหรือว่าเออราชินีนะ พวกเราต้องถามคำถามบางคำถาม คำถามเพื่ออะไรวะ ซาร์ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แต่ว่าบางทีพวกเราควรเอ่อแสดงจดหมายนี่นะ ก็คงอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยเขาถือวุฒิด้วยอาจจะ เดี๋ยว นี่มันจดหมาย อย่าขัดขืน เอ้ย ปล่อยมืออ่า พระเอกกูไปแล้ว เฮ้ยถามมาอีกพวกเรา โอ้ฟังดูไม่ดีนะเมียวให้ฉันจัดการเองนะเมียว
Run.
อาจจะ เดี๋ยวไปไหนฟิลิปทิ้งเลย
พวกเธอมาเดี๋ยวเยี่ยมซะ เตล่า อืม ฉันมั่นใจว่าเธอน่าจะ ผมมั่นใจเลยว่าคุณน่าจะเจอเรื่องมากมาย แต่ว่าตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว มาทางนี้เลยครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเขาถึงคิดว่าฉันเป็นคนอื่น ไม่ต้องห่วงนะซาร์ค สเตล่าฉันจะหาทางช่วยเอง พระเอกกูสวยชิบหายเลย <laughs> ปล่อยฉันออกไป อาย ก็คงอย่างนั้นแหละไอ้ประตูนี่มันคงพังไม่ง่ายๆหรอก ยังไงก็ตามเถอะฉันเช็คไว้ดีกว่าว่าสเตลล่าปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเกิดฉันเห็นถูกแล้วก็โอ้โห น่าจะวางไว้ที่ห้องถัดไป เอาแหละดูซิว่าเธอจะได้ยินฉันหรือเปล่า ดีไงอยู่ห้องถัดไป ไม่ต้องเสียเวลาเลย กูแค่เข้ารูไปตรงเนี้ยอ้าว โอเคต้องกดก่อน ดูว่าฉันจะมองผ่านตรงนี้ได้นะ บางทีฉันอาจจะดึงความสนใจได้ สเตลล่า สเตลล่า ซัก โอ้เยี่ยมเลยเธอได้ยินฉันด้วยโอเคหรือเปล่า ใช่ ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ ไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ว่า โอ้ย เรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาจับพวกเราเหมือนกับสัตว์ด้วยเนี่ย นั่นจะต้องเกี่ยวข้องกับอูเรียแน่นอน เห็นไหมล่ะว่าพวกกานี่มองเธอแล้วก็คุยกับคนอื่นก่อนที่จะจับพวกเราอีกนะ นั่นแปลว่าพวกเขาน่าจะพาเธอไปที่อื่นสินะ นี่คือที่ที่พวกเธอสองคนซ่อนเองเหรอเนี่ย อ่ะ ฟิลิป ฟิลิก เออ นี่เธอรอดมาได้ไงเนี่ย ก็แหงสิเมียว แย่เลยนะแต่เหมือนว่าพวกเธอล้มเหลวนะ พูดเรื่องอะไรอ่ะ เธอต่างหากเป็นคนหนีพวกเราเนี่ย โอเค save หน้าไว้ทีหลังก่อนเถอะใช่ไหมล่ะ ก็นะไว้ตอนนี้ ตอนนี้ฉันมีอะไรเนี่ย ฉันมีทุกหนทางที่จะพาพวกนายออกมาจากที่นี่นะ พวกเรายังมีธุระกับราชินีอยู่ใช่ไหมล่ะ พาพวกเราออกมาจากที่นี่หรอยังไงล่ะ ทำ damage นี่สร้างปัญหาเนี่ยพวกเราต้องชดใช้นะ แล้วจะให้ฉันแนะนำจะออกไปยังไงล่ะ เมียว ทหารมาแล้ว โอเคดูว่าจะมีการเข้าใจผิดกันนะ โอเค ตอนนี้ถูกสั่งให้ปล่อยแล้ว โอเค ต้องขอโทษแล้วกัน ก็เออ ดี แต่ไอ้ปัญหาเมื่อกี้มันอะไรอ่ะ นายหญิงจะอธิบายคุณแบบเป็นคนต่อคนเอง โอเค อุ้ย ไปแล้ว มาแล้วจ้า <laughs> ห้องบัลลังก์ โอ้ ซาร์กออกมาแล้ว และสเตล่าด้วย ดูว่าเขาไม่ได้ดูแลเธอแบบแย่เลยนี่นะ เธอดูไม่ happy ที่เจอฉันเลยเนี่ย หรือว่าฉัน เอ่อ อะไรผิดพลาดหรือเปล่า เออ ช่างมันเถอะ ไม่สำคัญแล้วตอนนี้ แม่แม่อู้หู โอ้ มัมมามี่อะ
โอเค น่าจะหมดทุกคนแล้วนะ เอาไหนให้ฉันแนะนำตัวเองนะ ฉันชื่อกอเรียอาส อ่านชื่อไม่ออกเว้ย ราชินีของพระ ราชินีของปราสาทนี้ เออเป็นเกียรติที่ได้พบค่ะ เออในในท่านในหญิง เออฉันสเตล่าลันทรอปและนี่คือซาร์แนะนำตัวเลยแล้วสิ เออก็อย่างที่แบบ ซาร์อย่าหยาบคายใส่องค์หญิงนะ แหมแหมไม่เป็นไรหรอกนะเอาแหมไม่ต้องห่วงเรื่องระหว่างพวกเราหรอกนะ ขอประทานโทษค่ะนายหญิงแต่ โอเคปล่อยไว้เถอะนะ ถ้าเกิดเธอต้องการ เอาแหละฉันต้องขอโทษด้วยกันนะที่เอ่อพวกทหารของฉันมันดูแลเธออย่างนั้นนะ โอเค ฉัน ฉันจะไม่ให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นอีกแน่นอนเลย แล้วทำไมพวกเราถึงโดนจับในที่แรกเรามันน่าจะมีเหตุผลที่ดีนี่ฉันขอโทษแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่สิ่งอะไรที่ฉันจะพูดในทางเปิดเผยได้นะ ในสั้นๆคือเธอซ่อนอะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเธอฉันต้องย้ำเธอหน่อยสิฉันต้องดูเหมือนว่าฉันต้องย้ำเธอหน่อยนะว่าเธอตอนนี้เธออยู่ยืนต่อหน้านายหญิงและราชินี แล้วเธอเป็นใครไม่ทราบแต่เออฉัน แต่ฉันขอโทษแล้วกันที่ไม่ได้แนะนำตัวฉัน ฉันคือเซรีเนเนต องค์หญิงแล้วก็องค์หญิงของปราสาทนี้เคทุกอย่างก็ง่ายขึ้นมากในเมื่อพวกเรามาที่นี่เพื่อคุยกับเธอ อย่ากล้ามาแต่นิดเดียวนะตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะพูด ไม่เป็นไรหรอกนะเซรีนฉันไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ ค่ะนายหญิง เอาแหละทำไมพวกเราไม่ลองอธิบายเหตุผลที่เธอมาวันนี้สิ โอเคพยายามหลีกเลี่ยงคำถามที่ กับผู้ชายที่เพิ่งโยนเข้าไปในคุกนี่นะเออยังก็ตามเถอะนะโอเคฉันเอาจดหมายชานอนมา แน่นอนแล้วก็รู้เลยว่าเธอส่ง เธอส่งพวกเธอมาที่นี่นะ แต่ว่าข้อมูลนั้นยังไม่ถูกเอ่อยังไม่ถูกเมนชั่นนะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดฉันจะถามเธอเติมเต็มแล้วก็คงจะช่วยได้ยิ่งมากเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะเป็นคนบอกเองนะเมียว
แต่แมแมวพูดได้ เดี๋ยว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 ทำไมเธอหน้าแดง เดี๋ยวแล้วที่แกมาจากไหนเนี่ย
พูดเรื่องอะไรนะเมียวฉันน่ะอยู่ใกล้ตลอดเลย สำหรับเธอแล้วนะคุณองค์หญิง ก็น่าจะรู้ร่างจริงของฉันนะ
ฉันน่ารักจัง โอ้ มีคนข้างใครแมวอ่ะ
ไอ้ฟังอย่างที่ฉันพูดมาเนี่ยโอเคแล้ว
เออแต่แต่ขอโทษครับคุณไลเลนตี้
หนอน ฟิลิปเป็นไลท์เดนตี้จริงๆเหรอเนี่ย แต่ ไม่มีทาง
แล้วทำไมเธอทำสีหน้าอย่างนั้น แหมแหมแหมตอนนี้พวกแกก็รู้ตัวแล้วสินะว่าฉันพูดความจริงนะเมียว ก้มหัวให้ฉันสิเมียว
เซลีน จริงหรือเปล่าเนี่ย เรื่องไลท์เดนตี้เนี่ย ใช่ค่ะ นี่เป็นพลังที่ฉันสัมผัสได้เมื่อครั้งที่แล้วที่ฉันได้ยินเสียง แล้วก็ยังน่า <coughs> ฉันพูดไม่ได้หรอกในร่างนี้นะ
เรื่องนั้นนะเออจะต้องอธิบายนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งปีก่อนชาร์ดเดนตี้และก็ฉันน่ะอ่า รวมพลังรวมกันเพื่อสร้างเอ่อสิ่งมีชีวิตมากมายจำนวนไม่ถ้วนนะเมียว ว่าพอพวกเรามีไอเดียที่แตกต่างกันมันก็เลยมีความแตกแยกกันนะเมียว ในตอนจบลงแล้วเครื่องรางของฉันที่มันเป็นจุดกำเนิดพลังของฉันถูกเอาไปจากฉัน อืม ก็อย่างที่เห็นอะเวลาผ่านไปในแอสซิวาแล้วก็เอทาเนียนะ เออฉันก็ได้เรียนรู้ตัวเองอืม หลังจากนั้นฉันก็ได้รู้ตัวว่าความมืดมันเริ่มกระจายไปมากแค่ไหนแต่ว่าฉันสูญเสียพลังของฉันไปอย่างนี้แล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะเมียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Shadow Dandy นั้นก็ส่งพวกสมุนมาทำลายฉันแล้วฉันเจอตัวเองสลบอยู่นะเมียว นั่นคือเหตุผลที่ว่าสวรรค์เงียบไปเมื่อปีเป็นปีเลยใช่ไหมมิ ไลท์เดนตี้ เป้าหมายของ Shadow Dandy นี่คืออะไร
นั่นผมบอกท่านไม่ได้หรอกเมียวแต่พนันเลยว่าเขาคงมาในเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนเลยเมียว หนึ่งปีที่แล้วเขาแนะนำว่าพวกเราอะไรเนี่ย We direct human to increase their faith in him เขาแนะนำว่าพวกเราควรที่จะให้มนุษย์เพิ่มความอะไรให้เขาแต่ว่าในการทำอย่างนั้นนี่มันจะให้ มันจะทำให้ balance ของโลกนี้สูญเสีย ตามธรรมชาติแล้วฉันน่ะปฏิเสธแผนของเขาและนั่นคือผลณตอนนี้ ฟิลิป นี่ยังไงก็ตามเถอะด้วยฉันที่มีสูญเสียพลังแล้วความสมดุลของโลกตอนนี้ก็เริ่มแตกกระจายแล้ว ตอนนี้ก็คือจำนวน monster ก็เริ่มพุ่งพล่านขึ้นมาเรื่อยๆนะเมียว นั่นแหละทำไมฉันถึงต้องหยุดเขาเอาไว้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะชิบหายไปมากกว่านี้แต่อย่างแรกเลยคือผมต้องรู้ตำแหน่งของเขาให้ได้แล้วก็ จากนั้นฉันต้องการความช่วยเหลือจากท่าน เข้าใจแล้วแล้วจะให้พวกเราช่วยอะไรล่ะ
อย่างแรกเลยให้ฉันรวบรวมพรรคพวก สำหรับเธอแล้วนะองค์หญิงฉันขอให้เธอมากับฉันด้วย
เป็นเกียรติเลยค่ะ
แล้วก็นายนะ ไอหัวสับปะรด หวังว่าพวกเธอสองคนคงจะช่วยได้นะ แต่แต่ฉันเหรอ ทำไมฉันต้องไปร่วมมือกับพวกนายด้วยวะเนี่ย ไม่ได้ยินคำสั่งของฉันแล้วไง ถ้าร่วมมือกับฉันแล้วก็ ฉันจะยกโทษอดีตที่นายนี่ข่มขู่ทุกอย่างของฉันเลยนะเมียว นายทำอะไรกับไดเรนตี้ไม่ทราบยะ เอ้ยเฮ้ยแล้วทำไมมามองที่ฉันวะ แผนสกปรกชัดๆเลยฟิลิป เป็นรางวัลแล้วกันที่ไม่เชื่อในคำพูดของฉันนะเมียว แต่ว่าเหตุผลของนายที่พวก แต่ว่าเหตุผลของฉันที่เลือกพวกนายสามคนก็ง่ายๆ ฉันน่ะก็นะสนิทสนมกับพวกนายขนาดนี้นะนี่ อีกอย่างหนึ่งงานของพวกเธอที่ตามหาในปราสาทนี้นะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ราชินีกอเรีย เมื่อพวกเขาทำงานสำเร็จแล้ว ฉันขอรางวัลเป็นการเสียสละพวกเขา เข้าใจแล้ว ฉันมีอะไรเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วแหละ ซัก ฉันเองก็ขอถามด้วยกัน ด้วยโปรดเถอะ รับใช้ไลเดนตี้ด้วยแล้วกัน เอ่อ ผมไม่ควรจะพูดอะไรใช่ไหม ก็ได้ครับ ก็นะ มันไม่ใช่ธรรมชาติของผมนะที่ต้องเห็นอะไรแบบนี้นะ แล้วเธอล่ะสเตลล่า เธอจะมาช่วยด้วยไหมล่ะ อืม ฉันไปแน่นอน ก็หมายความว่าพวกเราก็ยัง ยังอะไร ยังอะไร ยังอะไร
Disappointed!
แต่เออแต่แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ รู้ไว้ด้วยแหละว่าฉัน ฉัน ฉัน ฉันมาด้วยน่ะ เออแต่เออแน่นอน แต่แต่ฉัน ฉันจะไปที่ที่คุณไปทุกที่เลยซัก <laughs> รู้แล้วแหละว่าเธอต้องพูดอย่างนั้นแน่ แมมแมมแมมงั้นพวกเราก็ตกลงกันได้เลยนะเมียวโอ้โหวันนี้กูจะปล่อยมึงไว้ก่อนนะอีแมวชั่ว นายหญิงคะ ฉันขอ อืม ฉันจะเรียกน้องสาวของเธอโอลิเวียแล้วกันนะ แต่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 ฉันไม่มีที่จะไปใกล้ๆกับเซรินแล้วก็จะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะอีกอย่างหนึ่งเธอเป็นคนเดียวในนั้นที่ฉันรู้สึกว่าฉันเชื่อใจได้นะ แต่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 ฉันสัญญาเลยฉันจะทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ อืม เอาแล้วรีบไปกันเถอะนะ ฉันอยากจะเช็ค area ที่ monster เพิ่มจำนวนมามานับไม่น้อยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เธอน่าจะไปสำรวจที่ Unknown Temple นะ เป็นสถานที่ต่อไปที่ฉันวางแผนว่าที่จะให้คนของฉันไปสำรวจพอดีเลย นั่นคือสถานที่ที่เราจะไปที่ละเมียวว่าแต่มันอยู่ที่ไหนจากตรงเนี้ย Temple น่าจะอยู่ที่ทางตะวัน ตะวันออกเฉียงใต้น่ะของเมือง ถ้างั้นโอเค พวกเราก็ทำตามนี้ โอ้ ก่อนที่เธอจะออกไป มีอย่างหนึ่งที่ฉันจะขอถามนะซัก ฉันเหรอ ใช่ เกี่ยวกับเรื่องลูกชายของฉัน รอเรน นายหญิง ฉันว่าคุณไม่ควร ไม่เป็นไรหรอกนะ เด็กพวกนี้เป็นเด็กของชานอนนะ ฉันรู้ว่าฉันจะจับพวกเขาได้นะ อือหือ ก็อย่างที่เห็นเขาอะหายไปเมื่อปีที่ตั้งปีหนึ่งเลยน่ะ ถ้าเกิดในช่วงเวลาที่ผจญภัยอยู่ ฉันอยากจะให้เธอตามหาว่าเขาอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดเขาหายตัวไปเมื่อปีที่แล้วแล้ว ถ้างั้น เอาเขาไปที่ป้ายประกาศจับหรืออะไรก็ได้นี่นา เซเรนรู้ว่าพฤติกรรมของลอเรียนนั้น แล้วก็ถ้าเกิดมันช่วยแล้วก็เขาน่าจะอะไรฮิ ฮิลุกเนลี่ทูทูอูเรียวฮะ ใกล้ๆกับฉันเหรอ หืม ฉันรู้ว่าฉันน่ะตั้งใจจะปิดบังเรื่องเธอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ว่านั่นแหละทำไมพวกการถึงอ๋อ คือลูกลูกชายมีหน้าตาคล้ายกับอูเรียลเหรอ โอเค ก็เลยไปจับกู โอ้โหทุเรศมาก ก็นะผมคงไม่การันตีหรอกแต่ว่าผมจะทำในสิ่งที่ผมทำได้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยนะ ฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง อ่านะถึงเวลาต้องไปแล้วนะเมียว ใช่ ระวังตัวด้วยแหละ โอ้โห เซรีนจอยปาร์ตี้นะผม โอเค ตอนนี้เรามีฮาเลมอยู่เป็นสามคนนะผม พี่ไอแมวนี่ไม่นับนะผม โอเค ป้าเราไปสำรวจปราสาทกันดีกว่า